เอาละ
เอาแหละ
อะไร
เอาละ เคลมเก่ง
เคลม
เคลมเก่งด้วยความที่เขา PR เก่งไง
คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
แล้วเมืองเหยาเอ้ยอะไรนะ
อะไรอะไร
จินเหยาปะ
จินเหยา
คือจินกวางเหยา
จินเหยา
อืมจินกวงเหยา
ทำแบบทำผลงานไว้โดดเด่นไง
อืม
PR เก่งด้วยอะไรอย่างงี้แต่ว่าจะให้ประมุขเนี่ยมาทำอย่างนั้นก็ไม่ได้เนาะเขาแบบ
ใช่ อืม
อารมณ์นักรบอะแล้วจะให้มาแบบจัดงานรื่นเริงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่สไตล์เขา
แล้วตรงกลางอ่ะคือเขาเป็นคนวางแผนงานทั้งหมดใช่ปะที่จะไปรบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าประมุขเนี่ยเขาแบบเกลียดที่นี่มากอ่ะเขาก็เลยแบบไม่อยากไปนั่งระหว่างกลางตรงนั้นอ่ะเหมือนเป็นคนเขาออกคำสั่งคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ เออ
ก็รู้สึกว่าเข้าใจอยู่นะเออทับรอยคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยที่ทำชั่วมาเยอะอ่ะ
ทับรอยทับรอย
เขาดูแบบเป็นคนที่คนดีมีคุณธรรมเป็นคนเถนตรงคนหนึ่งเลยอะ
ตรงเขาเป็นคนตรงๆ
ตรงเป็นคนเถนตรงคนหนึ่งเลยจริง
อืม เห็นยังไงก็คิดว่าแน่
ๆสายตาที่เขามอง
ๆจินเหยา
จินอะเออแบบ
ก็คือเหมือนจับตามองอยู่ยังไม่ไว้ใจ100%เหมือนเมื่อก่อนไง
แต่เขาก็อะไรอาวรณ์นะ
อะไรวะ
เหมือนมีความแบบว่าความรู้สึกดีๆให้ด้วยเว้ยถ้าเราได้มองอีกมุมแง่หนึ่ง
เออเออ
ไม่รู้นะมีเหมือนมีความรู้สึกดีๆให้แต่ว่า
เออ
เหมือนก็โดนหักหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่100%แต่ดูสายตาที่เขา
อืม เพราะ
นั่นให้อ่ะ
เหมือนกับว่าจินเหยาจินเหยาอะก็แบบอยู่ในตระกูลนี้มานานอะ
เออ
แล้วแบบว่าพี่เขาก็แบบพามาด้วยเอออะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีความรู้สึกที่ดีอยู่อะอืมเพราะว่าตอนที่ไล่ออกไปอะยังร้องไห้เลยนะ
คอยรับใช้เออ
คนอย่าง
อืม
อะไรนะประมุขเนี่ย
อืม
ร้องไห้ให้กับจินเหยาอะแบบผิดหวังในการที่เขาทำอะเออ
รักแหละ เออเออก็รักอยู่แหละ
ก็แบบยังดียังดีที่ไม่ฆ่าเพราะปกติแล้วถ้าทำผิดแบบเนี้ยเขาก็ฆ่าไง
จะฆ่าเออ
อืม แล้วเนี่ยไม่ชอบตระกูลจินเลยแบบตัวเองอะหายหน้าไปไหนก็ไม่รู้ก็คือมีลูกชายแหละเข้าใจว่ามีลูกชายแต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้มีอะไร
เออ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ลูกชายก็มาแหละมาช่วยมาอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายเนาะลูกผู้ชายพอที่จะแบบกล้าหาญอยู่นะ
วันวันทำอะไร อืม เหมือนก็จะเป็นเพื่อนกันกับตระกูลอื่นด้วยไงก็เลยแบบเออรวมพลอะเออ
ลูกอ่ะ ใช่เขาเออมาช่วยกันรวมพลอะไรเงี้ยแต่อีพ่อมันนี่แบบเอ้ย
เฮ้ย เห็นแล้วหงุดหงิดมากเลย
อีประมุขจินเนี่ย แบบเคมเก่งเจรจาเก่งแล้วอีพวกลูกขุนลูกนายด้วยที่มาแบบมาเสลองานเลี้ยงเขาอะตัวเองไม่ได้ช่วย
เออ ไม่เห็นมาลบอะไรเลย
อีดอก อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แม่งแต่ว่าฉากตอนที่เว่ยอิงเจอกับ
หลานจันอ๋อไม่ใช่ <laughs> อ่าอ่า
ไอ้จินเหยาเนาะ เจอกับจินเหยาอะ มันให้เห็นถึงความแบบ คนเก่งกับคนเก่งอะมาแบบ
จับผิดกันอะ
ปะจ้ากันอะเออมาจับผิดกันอะ
มันจับผิดกัน
เนี่ยอันนี้น่าจะแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบ เอาเหมือนเอาแบบเหล็กทมิฬมาอย่างนี้ปะวะแล้วแม่งถือกระบี่ไม่ได้อะไรอย่างนี้ปะวะ <laughs> เหมือนเว่ยอิง อย่างนี้ปะเป็นไปได้ไหม
เหมือน
จินเหยาอะอาการเหมือนเว่ยอิงอะช่วงแรกอะที่ใช้อันเนี้ย
ไม่ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเป็นไง
ไม่ใช้กระบี่แบบไม่จับกระบี่แล้วเว้ยแต่หันมาจับเหล็กทมิฬแทนอะไรเงี้ย
ตอนจบเขาก็ยังใช้ได้
ใช้ได้นะ
เอาเหรอ
อืม
ใช้ได้
อื ตอนจบ
นะพูดถึงตอนจบละ
เออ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 นั่นแหละ
ก็เขาก็ยังใช้ได้อยู่
เออตอนนั้นอะแต่ว่า
อาจจะอยากซ่อนไว้หรือเปล่าแบบความสามารถของ
ซ่อนไว้อะเหมือนจะซ่อน
ความสามารถของตัวเอง
กระบี่
อืม
ความสามารถของกระบี่แล้วแบบเวลาพกไปพกมาอาจจะโดนท้าสู้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่
อืม
พอยิ่งเขาเพิ่งเข้าไปอยู่ในตระกูลด้วยใช่ปะอาจจะโดนหมั่นไส้
า อืมอืม
จะไปในทิศทางนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาใช้สมองมากกว่าไง
ใช่
ใช่เออเออเก่ง
อืม แต่เขาก็เก่งรอบด้านนะเว้ย
แม่งชอบฉากที่มันเจอกันมากเลยแม่งเหมือนแบบเฉือนเฉือนกันนะคนเก่งกับคนเก่งอะ
อืม ใช่ ดูเชิงกันมากเลยนะ
ความคิดเออดูเชิงกันแบบเหยียดเหยียดกันไว้ <laughs> สายตรงสายตา
อย่ายิ้มยิ้มแล้วอะ
กระยิมกระยิมเออ
อืม แล้ว
อะไรวะ
ฮะ
ท่านมีอะไรจะอะไรเรียกข้าหรือเปล่าจะคุยกับข้าเหรอเว้ยอิงงง
จะคุยกับข้าเหรออะไรอย่างเงี้ย
อะไรกูมีเรื่องอะไรจะคุยกับมึงตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้ยฮะ สักพักก็เอะใจละเอะใจแล้วก็พูด
อ๋อ
อืม
ข้าแค่สงสัยมา
<laughs> เอ้ยก็อย่างเชิงกันอะ
ใช่ใช่
อย่างเชิง
มีความอย่างเชิง
ไม่บอกตรงๆ
แต่EP เนี้ยชอบสุดก็ตอนที่เหวยอิงเพิ่งฟื้นอ่ะเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้วก็อะไรหลานจ้านอะมาหาที่ห้อง
บัน เออ
<laughs> ชอบ
ชุดแดงสวยมากงด่งามดู
ใช มันดูเป็นแบบคนที่บอบบางเว้ย
เรียวบาง
อย่า
ด้วยความที่ใส่ชั้นเดียวด้วยไงใส่ชั้นเดียว
อย่า แค่แป๊บนึง อย่าเพิ่งแย่งกันพูด ไม่รู้จะฟังใครก่อน
ใส่ชั้นเดียวไงแล้วมันบางแล้วว่าเห็นผิวขาวๆของเว่ยอิง
เออ มันเหมือนเป็นแค่ชุดนอนอ่ะเออเพราะชุดชั้น
ชุดแดง อืม
เสื้อ
ในอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชั้นข้างใน
ชุด
ซับซับอืม
อะไรอย่างงี้เออ
มันคือชุด
มันคือชุดอะไรนะมันคือชุดอะไรวะ
เขาเรียกว่าอะไรปกติมันจะใส่ชุดคลุม
มันคือ ชุด ชั้นหนึ่งคุมอ่ะอีกทีนึงอ่ะมันจะมีแบบเหมือนข้างในข้างในอันเล็กๆปะ
อ่า ใช่
เออแล้วก็คุมชั้นนอกไปอีกรอบหนึ่งแล้วทีเนี้ย
ไหล่แคบด้วย
เออไหล่เขาแคบๆอะแล้วเอวบางๆอะเออ
มันเล็กดี
แล้วแบบชอบอะตอนที่แบบหลานจ้านเดินเข้ามาแล้วก็มองหน้ากันแบบเลิกลัก
ตัวเล็ก
เลิกลัก
อะเออใช่ไหมเลิกลักเข้าใจความเลิกลักไหม
มึงอย่างยิ่งกว่าดีเว้ย
เอาเรา
ชอบ
จำไม่ได้ <laughs> แต่
ไม่รู้ว่าสปอย
moment เขาแบบดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่
เกลียดการเดินเข้ามาแล้วเงยหน้าทำไมฉันรู้สึกว่าหลานจ้านยิ้มแต่ว่า เขาไม่ได้ยิ้มแต่สายตาเขายิ้มอะ
เหมือนเขาอารมณ์แบบโล่งใจป่ะว่าดีขึ้นแล้วฟื้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สายตาเออสาย เออดีขึ้นแล้วอะไรอย่างงี้
เขาไม่ได้ยิ้มนะแต่สายตาเขายิ้ม
สายตาเขายิ้ม
อืมเหมือนโล่งใจสักอย่างอ่ะเออ
มีความสุขอะ
เออ
อีดอกสายตาส่งมาก
แล้วแบบ
เออ
ก็แบบเหวยอิงก็จะแบบ
อ้ายสายตา
เลิกลัก
เลิกลักแบบหลบหน้าหลบตาเลยอย่างเงี้ย
เลิกลักแบบ เออเหมือนตัวเองทำความผิดอะ <laughs> เหมือนหลบความผิดอะ
เออจริง
แล้วสู่กูหลับไป3
จริง
วันกูเป็นยังไงบ้างเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แต่แบบ แต่ก็ไม่ชอบตอนที่ไอ้นี่เนาะพี่ชายอะไรอะ ตระกูลจินอะที่แบบไปยิงธนูใส่คนอะ
อืม
อันนั้นอะเขาจะปล่อยไปแล้วก็แบบไปฆ่าคนไปทั่วเลยอะ
ฆ่าเด็กฆ่าคนชราฆ่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วจริงๆเราตกลงกันแล้วนะเว้ยว่าเออฆ่าแบบพวกที่แบบมีความสามารถหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่แว้งกลับมาอะไรเงี้ยเออคนที่เกี่ยวข้องแต่ว่าก็เว้นพวกสตรีพวกเด็กอะไรเงี้ยไว้
ฆ่าเด็กอะไรอย่างเงี้ย เออ คนที่เกี่ยวข้องจริงๆอะ
แต่ก็
คนแก่
เออ
นาทีนั้นเขาก็ ถึงฆ่าไปยังไงเขาก็ไม่มีความผิดอยู่แล้วเขาก็อ้างได้ว่าอ๋อเขามีพลังอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ปะล่ะ
มันสามารถอ้างได้เพราะมันตรวจสอบไม่ได้แล้ว
อ้างได้ว่าฆ่าเพราะว่าเขาอาจจะหลบหนีอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
ก็อ้างได้ว่าฆ่าแล้วก็ไม่มีความผิดอะเพราะเขามีอำนาจเหนือกว่าแล้วตอนเนี้ย
ใช่คือแบบ
หรือว่าอ้างได้ว่าแบบทำร้ายเจ้าหน้าที่อะไรอย่างงี้ปะ
อืม
อาจจะ
เอาจริงๆจริงๆนั่นแหละ
เออ
แม่งอะไรแม่งก็เป็นไปได้ด้วยความที่คนมันแค้นไงแบบแค้นอยากฆ่าอะไรเงี้ย
อืม เหมือน
พอเห็นว่าเป็นตระกูล
ตระกูลแบบเป็นเหมือนไม่ได้ทำอะไรนะแค่แบบว่าล้อเล่นสนุกอย่างเดียวอะ
วน
อืม วันๆมันไม่มี
ไม่เห็นแบบมาช่วยอะไรเลย
ยิงเป็นนกเลยอ่ะยิงเป็นผักเลยอ่ะ
เออ
ยิงเป็นล่าสัตว์ไปได้
จริงเหมือนล่าสัตว์อะ
เนาะ EP นี้เข้มข้นจริงๆ
คนเราอะ อืม
อืม
แต่ว่า moment หลานจานกับเว่ยอิงเนี่ยโอ้ moment ดีมากเราได้แบบได้อยู่ด้วยกันแบบ2ต่อ2เราได้คุยกันแบบจริงๆอีกคนก็จะเล่นชิ้นให้ฟังอย่างเดียวเลยอีกคนก็จะชำระจิตอย่างเดียวเลย
ดีอยู่นะ เออ ใช่ ก็แบบ
อีกคนนึงก็แม่งไม่อยากฟังเลย
ก็ตอนนั้นเราก็ทะเลาะกันอะจบด้วยการทะเลาะตลอดเลยอะถ้าพูดเรื่องเนี้ยขึ้นมาใช่ป่ะเหมือนตอนที่อยู่บนเหวอะเออตอนปากเหวก็คือแบบทะเลาะกันอะ
ทะเลาะเก่ง แต่เขาเข้าใจนะเว้ยแต่หลานจ้านเข้าใจแต่พยายามที่จะพูดแบบว่าเอ้ยมาฟังฉันไหมมาแบบมารักษากับฉันไหมเดี๋ยวฉันรักษาให้นะอะไรเงี้ย
อืม แต่เออ ฉันจะเล่นให้นายอะไรอย่างเงี้ย
แบบอย่านู่นนี่นั่นนะแบบขอได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เว่ยอิงคือแบบ
เออ แต่แบบ ของขึ้นตลอด
ของขึ้นตลอด
เออ
มันเหมือนในตัวเขาว่ามันแบบ
เว้ย ร้อนไม่เรื่องเนาะ
ถ้ามันแบบพอขึ้นมานิดนึงคือปี๊ดขึ้น
อืม
เขาอยู่เฉยๆไม่ได้อะ
เลยอะ
ใช่
ใช่
ใครมาขัดอะไรเงี้ยมันแบบ
ใช่ อารมณ์แปรปรวน
มันจะไปละอารมณ์
อารมณ์เขาไปแล้ว
ด้วยใช่
แปรปรวน
ไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะที่แบบอะไรก็
ที่จะ
อะไรก็แบบไม่ค่อยสนใจอ่ะ
alert
alert
เออ
ตอนนี้คือแบบเหมือนแบบ
คิดหลายทางแล้ว
พลังข้างในด้วยปั่นป่วน
ใช่
หลังจากต้องคอยแบบเย็นให้ตลอดเลย
คอยดึงอะ
อืม ใช่ใช่
พอเขาพูดขึ้นเสียงหลังจากเงียบ
เงียบ
เออ
ใช่ไหม
เนี่ยแหละ
ใช่
ต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูกเว้ย
มึงลองนึกถ้าเป็นเจียงเฉิงอะ
โอ้โห
โอ้
อีดอก
พร้อมฟัดกันเลยน่ะ
กูว่าแล้วเว่ยอิงแม่งอยู่ด้วยไม่ได้หรอก
ต้องปลีกวิเวกออกมา
บ้านร้อนบ้านร้อนอ่ะจริงๆบ้านร้อนแน่นอน
เออ
ต่างคนต่างเถียง
เถียงกันไปเถียงกันมานี่
เหมือนที่แบบต้องมีพี่หญิงอะมาแบบคอยจับไว้เออ
คอยห้าม ไม่งั้นนะเว่ยอิงนี่เป่าคุยใส่เจียงเฉิง โอ๊ยพูดมากนะใช่ไหมเจียงเฉิง
ของขึ้นของขึ้น
ของขึ้นผีมาสิอะไรเงี้ยประมาณ
คลั่งแล้วเหรอ
เนี่ย
พอเว่ยอิงแบบจริงๆนะสังเกตหลายตอนแล้วพอเว่ยอิงขึ้นปีปุ๊บหลังจากกำลังจะพูดเงียบ
เงียบ
เงียบแล้วฟัง
เย็นเข้าลูก
อืม
แล้วพอตอนเขาจะเดินหนีก็จับแขนก็บอกฟังข้าหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
ตั้งจิตให้มั่นนะ
พูดแบบ
ตั้งจิตให้มัน
อะไรเงี้ย
ดูพูดแบบเย็นลงมากอะจากแต่ก่อนที่แบบสะบัดเขาหนีตลอดเลยอะใช่แล้วก็ด่าด้วยนะ
เย็น สะบัด เดินหนีเขา จะพูดด้วยที่ไม่อยากฟัง
เออ
เดินหนี
เขา
แล้วก็ด่าเออ
เป็นไงล่ะทีนี้เหมือนเป็นอารมณ์กลับกันอะ
อืม
ตื้อเลยอะตาม
กลับทางกัน
คราว
ต้อง
ตาม
นี้ตามเขา
ตาม
เออตามเวยอิงตลอดเลยอะเมื่อก่อนเวยอิงหลันจันหลันจันหลันจันอะไรเงี้ยเออ
หลานจ้านรำคาญนะ หนีไปลำธาร หนีไปลำธารด้วยหนีหนีหนีแล้วแม่งก็ตามไปนะ
หอคัมภีร์ไกลมาก
แม่งเดินอ้อมเขาอยู่โอ้โหกูขำชิบหายเลย
เออ
หอคัมภีร์ไกลไกลไม่เดินไม่ถึงก็ดี
สนุกจริงๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราไปติดตาม
อืม
EP ที่
24
24 ต่อนะคะ EP นี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ